แต่ว่า คือเราเป็นการป้องกันแชมป์อะถึงแม้ว่าแบบโอเคก่อนจะมาอาจจะ มีปัญหาหลาย ๆ อย่างรวมเรื่องของตัวผู้เล่นเองแล้วก็
ครับ
การเตรียมทีมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบทำงานกันอย่างหนักไม่ว่าแบบนักฟุตบอลเองเพื่อนร่วมทีมเองแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนที่แบบ ช่วยกันแล้วก็แบบทำให้ให้ทีมมันแข็งแกร่งขึ้นมาเราก็ สุดท้ายเราก็สามารถป้องกันแชมป์ได้
ครับอาการบาดเจ็บเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นแต่ว่าโอเคมันก็ต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยมัน น่าเสียดาย
ฮะ
ครับผมก็
ขนาดไหน
ยังยังต้องใช้เวลาอยู่ครับ
ขนาดไหนครับขนาด
คือก็จริงๆอ่ะไม่ได้เจ็บอะไรเยอะมากครับแต่ว่าโอเคมันมันอักเสบอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอะไร
Hamstring ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อืม
แชมป์สามดาวซัลโวล่อไปห้าเป็นไงบ้างครับ
อืม
ครับก็อย่างที่บอกก็ดีใจดีใจทุกครั้งอะไรเงี้ยมัน
อืม
เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ทำได้ก็จะก็จะภูมิใจกับมันแล้วก็สุดท้ายก็
อืม
ก็ดีใจแหละจริงๆดีใจจริงๆที่แบบคว้าแชมป์ได้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผมทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยเรามีทีมงานเรามีเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่แบบทุกคนก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองทำงานกันอย่างหนักรวมถึงแบบ
อืม
แฟนบอลก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้แบบเต็มสนามอะไรเงี้ยก็มันก็น่าชื่นใจอะไรเงี้ย
อืม อืม
บรรยากาศในห้องแต่งตัวเป็นไงบ้างครับเพราะว่ามีคนใหม่ๆเยอะเลย
อะไรครับก็ แน่นอนครับก็ทีมที่แข็งแกร่งอะไรเงี้ยก็จะมีบรรยากาศในห้องที่แบบที่ที่สุดยอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบโอเคอาจจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ ก็พยายามช่วยกันให้บรรยากาศมันในในทีมค่อนข้างดีอะไรเงี้ยก็ก็มีความสุขมากกับทีมทีมชุดนี้อะไรเงี้ยกับทุกคนที่ที่ร่วมร่วมทีมในครั้งนี้ครับ
เพื่อน
อ่า โอเคก็จริงๆก็แข็งแข็งแกร่งมีการพัฒนาขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยก็โอเคมันก็ทุกครั้งที่ได้แชมป์อะไรเงี้ยหรือเข้าไปแข่งขันอะไรเงี้ยอย่างผมเนี้ยก็ก็ผ่านมาหลายอย่างทั้งแบบรองแชมป์เองแล้วก็เคตกรอบแรกก็เคยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแบบคว้าแชมป์ได้อะไรเงี้ยรวมถึงป้องกันแชมป์อะไรเงี้ย ก็ นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่ามันก็พัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยหลายๆทีมอินโดก็มีผู้เล่นที่ดีมีชุดที่แบบเขาไอ้ผู้เล่นอายุน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็น่ากลัวในอีกสองสามครั้งข้างหน้าอะไรเงี้ยเวียดนามเองก็ยังแข็งแกร่งอะไรเงี้ยรวมถึงแบบ มาเลเซียเองอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เห็นว่าแบบกัมพูชาเองอะไรเงี้ยก็ทำผลงานกับเราได้ค่อนข้างดีเลยก็ ก็พัฒนาขึ้นครับในฟุตบอลอาเซียนอะไรเงี้ย
พร้อมจะส่งไม้ต่อแล้วอยู่หรือว่าจะรอ รอไปสักสี่สิบไป
จริงๆไม่น่าถึงสี่สิบครับก็ ก็น่าจะแบบก็ไม่รู้นะมันจริงๆอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็ครั้งหน้าผมก็ไม่รู้ว่าแบบร่างกายจะเป็นยังไงหรือว่าฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงหรือว่า
อ่าฮะ อืม
ยังจะเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้แต่ว่า ก็ดีใจกับโมเมนต์ตรงนี้แล้วก็ภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่เราสามารถป้องกันแชมป์ได้แล้วก็เอาถ้วยอยู่ที่ประเทศไทยได้
อืม